โดนวิจารณ์ก็ดูไม่ดีในสายตาคนอื่นเป็นนักจ่ายหนี้ดีเด่นยอมทําเพื่อคนอื่นไม่อยากโดนวิจารณ์สุดท้ายเป็นไงทำมากี่ปีแล้วงานทำมาสิปียี่สปียังไม่ไปไหนเลยบอสส่วน้ำน,น้าก็รู้อยู่ว่างานมันไม่ไปไหนเอาโอกาสมาให้ท่านที่จะมาทำแนละ้วเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันจะมีสักกี่ที่จะดึงคุณออกมา,าเป็นนักธุรกิจเนีตอบมาได้ไม่มีเวลามันก็มีเท่ากันเนยมนุษย์นลเลือกเอาหลังจากเนี้อยากจะเป็นลูกน้องกลับไปทากลับไปเรียนเหมือนเดิมกลับไปขายแรงเหมือนเดิมไม่ต้องดูหลอกลวอะ่ะอีโก้เยอะใครได้ไม่เดือนละสิบล้านะจะอีโก้ทำไมรู้เยอะไปทำไมรู้แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้รู้ไปทำไม มาเรียนเอาสิไม่ได้จ่ายตังค์สักบาท